สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวธิติรัตน์ กมลคุณ
สารสกลราชรค่ะ
ดิฉันนางสาวปัทมพรกตากูลค่ะ
ดิฉันนางสาววรพลแก้วทนงค่ะ
พวกเรานะคะทำเรื่องเปรียบเทียบของต้นไม้ระหว่างการใช้สารไคตินจากเปลือกกุ้งและแกนหมึกค่ะ
จากการเจริญเติบโตของต้นไม้จะต้องใช้อย่างในการเจริญ
เติบโต มีอะไรบ้างอ่ะ น้ำ ปุ๋ย แสง
ก็ยังมีสภาพอากาศและก็สภาพดินด้วย ส่วนใหญ่แล้วนั้นมนุษย์จะใช้ปุ๋ยในการบำรุงโตขึ้น
และปุ๋ยจะมีส่วนประกอบของสารเคมี
ซึ่งจะมีแวดล้อม
จากการศึกษาแล้วพบว่าสารไคตินสามารถเพิ่มการเจริญเติบโตของต้นไม้ และก็ไม่มีสารตกค้างในธรรมชาติด้วยนะ
กลุ่มของเราก็เลยมีแนวคิดจะทำปุ๋ยและก็น้ำหมักจากสารไคตินแทนการใช้สารเคมี และก็พบว่าสารไคตินนั้นมีอยู่ในเปลือกกุ้งแล้วก็แกนหมึก จึงคิดทำโครงการเพื่อของต้นไม้ระหว่าง
สารไคตินจากเปลือกกุ้ง และก็สารไคตินจากแกนหมึก
ไคติน
ไคตินคืออะไร
ไคตินคืออะไร
ไคตินเป็นวัสดุชีวภาพเกิดในธรรมชาติจัดอยู่ในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตผสม ที่ประกอบด้วยอนุพันธ์ของน้ำตาลกลูโคสที่มีธาตุไนโตรเจนติดอยู่ด้วยที่โดดเด่นและหลากหลายมีประสิทธิภาพสูงในกิจกรรมทางชีวภาพและยังย่อยสลายได้ตามธรรมชาติดังนั้นไคตินมีความปลอดภัยในการใช้กับมนุษย์สัตว์และสิ่งแวดล้อม ไคโคติน ไคโตซานที่ ผลิตออกมาเพื่อเชิงพาณิชย์จะได้จากเปลือกกุ้งกระดองปูแกนหมึกเป็นส่วนใหญ่ซึ่งกุ้งกระดองหมึกเหล่านี้จะมีปริมาณมากและเป็นกากเสีย จากอุตสาหกรรมอาหารการศึกษาวิจัยส่วนมาก จะเกี่ยวกับไข่ได้จากเปลือกกุ้งและกระดองปู แต่ด้วยเหตุที่ประเทศไทยก็มีศักยภาพในการผลิตหรือการนำไคตินไคโตซานจากแกนหมึกมาใช้ประโยชน์เช่นกัน ไคติน จากเปลือกกุ้งไคโตซานกับไคโตเซน เป็นสารตัวเดียวกันเป็นไคโตเซน ไคโตซานสารไคตินไคโตเซน เป็นสารที่อยู่ในส่วนของเปลือกแข็งของสัตว์และคนที่จะเอาสิ่งที่มีประโยชน์ของสัตว์มาสกัดให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์เอาเปลือกกุ้งและกระดองปูหรือแกนหมึกมาแยกโปรตีนและออกไปจะได้สารไคติน
สำหรับวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทดลองนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะต้องใช้หมึก 2 กิโลกรัม กุ้ง 2 กิโลกรัม ซึ่ง นอกจากนี้ยังมีน้ำส้มสายชู 5% จำนวนก็ต้นไม้จำนวน 2 ต้น ต้นไม้นี้จะต้องมีลักษณะที่เหมือนกันเพื่อไม่ให้เกิดการ เขาเรียกว่าเกิดการ
แตกต่างมากเกินไป
ผิดพลาด
ผิดพลาดทางการทดลองค่ะ สำหรับวิธีการทดลองนะคะ เรานำเปลือกแกนหมึกเนี่ยมาใส่ในกระปุกคนละอัน ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำส้มสายชูที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาใส่ให้เท่ากับปริมาตรของเปลือกกุ้งแล้วก็แกนหมึก หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็หมักไว้เป็นเวลา 6 เดือน นอกจากนี้ก็เอา พอครบเดือนแล้วไอ้น้ำที่หมักไว้เนี่ยไปรดที่ต้นไม้แล้วก็สังเกตการทดลองการเปลี่ยนแปลงค่ะ
สำหรับประโยชน์นะคะ
หนึ่งเราจะได้รับ ความคิดสร้างสรรค์และเกิดแนวคิดใหม่ๆ สองจะได้แก้ปัญหาโดยการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นำวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ค่ะสำหรับการนำเสนอโครงงานของเราก็เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย